ยิงแอด YouTube จำเป็นไหมนะครับ ผมจะบอกให้คุณรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะทำ YouTube ในยุคนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อการขายของออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ยมันรอไม่ได้หรอกครับนะว่าถ้าเกิดว่าเราทำคอนเทนต์ลงไปแล้วเนี่ยรอให้คนเข้ามาดูนะครับถ้าเกิดเราจะยิงแอด YouTube นะครับมันมีข้อดีก็คือเราสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ด้วยครับนะเราสามารถเลือกเพศได้เลือกอายุได้ด้วยนะครับและเราสามารถเลือกความสนใจของคนได้ด้วยว่าเขาสนใจแบบไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยครับทำการยิงแอดหรือยิงโฆษณา YouTube เนี่ยนะครับมันก็ช่วยทำให้คนเนี่ยเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับนะผมให้เทคนิคง่ายๆแบบนี้ครับพอเรายิงแอดเนี่ยนะฮะเป็นไงครับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมีคนเข้าถึงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอมีคนเข้าถึงเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ลดค่าแอดลงมาก็ได้นะครับนะแล้วก็ทำการปรับ SEO เข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับ